ให้เจ้าเรียนสูงสูง เป็นเจ้าคน
พี่น้องบ้านโพตากนะครับหมู่2หมู่9นะครับก็ วันนี้เป็นงานของเด็กนะครับเด็กลูกๆหลานๆนะครับของศูนย์เด็กเล็กนะครับ ทุกท่านผู้ปกครองนะครับให้ท่านสบายใจนะครับว่าลูกหลานอยู่กับศูนย์เด็กเล็กนะครับก็ ให้มีคุณภาพนะครับ
นะคะในโอกาสนี้เนื่องจากนะคะวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะปอก็ เรียนฉันสารวันนะคะปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโพตากนะคะย้ายมาใหม่เมื่อแล้วก็ปอซึ่งเป็นผู้ดูแลกำกับดูแลด้านงบประมาณนะคะถ้าหากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับลูกหลานของท่านนะคะก็ยินดีรับนะคะรับใช้นะพี่น้องผู้ปกครองแค่นี้ค่ะขอให้ท่านมีความสุขตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
สารวัตรผู้ช่วยนะครับและก็ผู้ปกครอง นะครับของศูนย์เด็กเล็ก บ้านโพตากนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันเด็กเนาะฝ่ายปกครองตำบลโพตากนะครับในแต่ละหมู่บ้านนะครับก็ได้มีการ มอบขนมนะครับให้กับทางโรงเรียน ในแต่ละโรงเรียนนะครับอันนี้ก็คือแนวทางของฝ่ายปกครองเราในท้ายที่สุดนะครับก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจงปกปักรักษานะครับคุณครูนะครับผู้ปกครองและก็นักเรียนน้องๆหนูๆทุกคนนะครับได้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองครับผมขอกราบสวัสดีครับ
ให้เจ้าเรียนสูงสูง เป็นเจ้าคนนายคน หลีกหนีให้พ้นความลำบากยากเข็น สู้ทนอดกลั้นฝ่าฟันความลำเค็ญ อย่าให้ได้เห็นความอึดอยู่อื่นกิน ให้เจ้าย่างก้าวไกล ให้ได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้ดีแล้วอย่าอวดโอ้กลายเป็นงัวลืมตีน อยู่สูงเทียมฟ้าอย่าลืมว่ามาจากดิน ลืมทานลืมถิ่น มันบ่แก่นแน่นนาน ให้เจ้าเรียนสูงสูง